หน่อยครับ
สวัสดีครับผมสามสิงห์ ส.สมานการเมนหรือปอเพชรพัฒน์ครับ
ครับผมนี่ชกพิกัด
132ครับ
มาสอบเกินไป
ปอนด์จุดสอง
ทำชุดเดียว
ครับผม
ผ่านเลย
ครับผม
นะ132นี่ตอนนี้คุมมาเยอะไหม
ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ครับก็พอดีครับ
พอดีนะประมาณกี่โลครับ
ก็ประมาณ3 โลครึ่ง
3 โลครึ่งคิดว่าต่ำสุดหรือยัง
ครับผม ยังครับ
ทำได้ต่ำสุดเท่าไหร่
น่าจะ131
31นะ
ดูเนื้อตัวสามสิงห์นี่จะ
ถ้าบีบๆหน่อยก็
ครับผม
30นะ 31นี่กำลังดี
เต่งปัง
ครับผม
วันนี้32เลยสบายเจอกับ
ครับผม ยกพลันชัยครับ
โอ้โหชื่อเขานี่เก๋าเก่ากึก
ครับผม
นี่เป็นคู่เอกครับ
ขึ้นชั้นมาเจอพี่เขาวันนี้หนักใจตรงไหนบ้าง
ก็ไม่หนักใจครับก็ดีใจมากกว่าครับที่ได้ขึ้นชั้นมาชกกับมวยรุ่นเก่งๆครับ
ก็ถือว่าพัฒนาตัวเราด้วย
ครับผม
เป็นไงบ้างพี่เขามีอะไรน่ากลัวบ้าง
พี่เขาก็เป็นมวยเข่าครับหลังๆก็มีฝีมือบ้างนิดหน่อยครับ
นะ ก็มีหมัดด้วยและเราอ่ะพัฒนาอะไรขึ้นมาบ้าง
ก็ครบเครื่องครับ
ก็เครื่องนะอยู่สอสมานนี่ต้องมีทุกอย่าง
ครับผม
นะไฟนี้ใครช่วยปั้มช่วยซ้อมให้บ้าง
ก็มีพี่ แสงมณีครับมีกิ่งซางครับเอกลักษณ์
โอ้โห
อินทรีทองครับ
นี่โอ้โหผู้ปั้มผู้ซ้อมนี่ถือว่า เงินแสนทั้งนั้น
ครับผม
ตัวดีๆทั้งนั้น
ตัวดีทั้งนั้น
ครับ
แม้แต่กิ่งซางนี่ก็เทนแข้งซ้ายให้หรือเปล่าเนี่ย
ครับใช่ครับ
ทั้งแสงมณีทั้งกิ่งซางเนี่ยแก้แข้งซ้ายมา
ครับ
เป็นคู่เอกนะครับ
ครับผม
แล้วเราเป็นมวยขวา
ครับ
ช่วยยังไงบ้าง ช่วยฝีมือ
ใช่ครับก็
แสดงว่าไฟนี้
เล่น
มีฝีมือให้เห็นไหมเนี่ย
ก็ เราติดตามบนเวทีครับ
<laughs> อ่ะแล้วเราเก็บตัวมากี่วันครับไฟนี้
ก็ประมาณเกือบเดือนครับ
เกือบเดือนนะ
ครับผม
เป็นไงบ้างบรรยากาศที่ค่ายตอนนี้ที่ ซอยกำนันแม้นเนี่ย
ก็ดีครับตอนนี้ก็เฮียปาร์ตี้ครับ
<laughs> คือบรรยากาศเนี่ยดีกำลังใจดี
ครับผม ครับผม
อาชีพเนี่ยเสี่ยหมานล่วงหน้าว่าไงบ้าง
ก็ขั้นต้นก็2-3 หมื่นอยู่แล้วครับแน่นอนอยู่แล้วครับ
ขั้นต้นเนี่ยมีแน่นอนให้อยู่แล้ว
ครับ
นะถ้าชนะก็อาจจะมีเพิ่มอีก
ครับผม
นะครับแล้วเรา เก็บตัวเนี่ย รวมๆไฟนี้เนี่ย กี่วัน
ประมาณ26-27 วันครับ
มาเร่งสุดท้ายกี่วัน
ก็2 อาทิตย์สุดท้ายครับ
2 อาทิตย์เพียงพอไหม2 อาทิตย์นี้
เป็นพอครับ
พอนะ
หลังโควิดนี่กี่ครั้งละ
3ครับ
3 ครั้งผลงานเป็นไงบ้าง
แพ้2ชนะ1ครับ
ครั้งแรกแพ้
ครั้งแรกแพ้วายุน้อยครับที่ว่า
ครั้งที่สอง
แพ้ลุงแสงตะวันครับ
ร่างกายยังไม่เข้าที่
ครับ
พอครั้งที่สามนี่
ครั้งสามชนะ
ชนะใครวันนั้น
เพชรดำครับ
เพชรดำที่ไหน
ที่หาดใหญ่ครับ
วันนั้น
ที่หาดใหญ่โอ้ยเดินทางไปนกด้วยนี่
น็อก ชนะน็อกเขาด้วย
โอ้ได้เฮกันที่เต็มค่ายสอสมานกันไหมเลยวันนั้นนะ
ครับผม
วันนี้ร้อยเท่าไหร่วันนี้
3-2ครับ
ที่ใต้อะ
3-4ครับ
อ๋อหล่นลงมานิดนึง
วันนั้นปล่อยไปเลย
เสียไหม
ครับนั้นปล่อย
รอบที่แล้วกับรอบนี้อันไหนเราเก็บตัวมากกว่ากัน
รอบนี้ดีกว่า
เพราะว่าร่างกายดูตัวเนื้อตัวนี่เปล่งปลั่งเหลือเกินนะ
ครับแล้วก็ คู่ซ้อมคู่อะไรก็ เยอะครับแล้วก็
ตอนนี้ในค่ายนี่ความคึกคักกำลังจะกลับมา
ครับผม
เพราะว่ามีทั้งเราชนะแล้วก็มีแสงมณีทำให้ค่ายมีสีสันขึ้นมา
ครับ ครับผม
อ่ะเราอายุอะไรนะครับ
เอาครับ
ตอนนี้21ครับ
21 ปีคนจังหวัด
บุรีรัมย์ครับ
บุรีรัมย์นะไปปล่อยเท่าไหร่ครับ
บ่อยๆ64ครับ
64นะครับเรามวยเข่าขวาสูง 119นะเราชกมวยนี่กี่ร้อยละ
ครับผม69ครับ ก็เยอะอยู่ครับถ้านับแต่เด็กก็เกือบ200ครับ
เอาฝากพี่น้องช่วยเชียร์หน่อยครับ
เนื้อตัวดีมากครับสามสิงห์
ก็ฝาก FC
เนื้อตัวนี้
สามสิงห์สสมานกาเมนหรือ FC ค่ายสสมานกาเมนปอปีตพัฒน์ครับช่วยเป็นกำลังใจแรงเชียร์ให้ผมนะครับวันนี้ผมมาสู้เต็มที่ครับ
เปล่งปลั่งเหลือเกิน
ครับผมโอเคขอบคุณมากครับ
โอเคครับ